ตำนานปลาอานนท์พลิกตัว นี่คือตำนานความเชื่อที่ถูกเล่าขานกันมาในพระพุทธศาสนา และหลายคนก็เชื่อว่าการที่เกิดแผ่นดินไหวนั้นเกิดจากปลาอานนท์พลิกตัว แต่ปลาอานนท์คือใครและเกี่ยวอะไรกับแผ่นดินไหว ปลาอานนท์เป็นปลาใหญ่ยักษ์ที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทร มีขนาดยาวถึง 8,000 กิโลเมตร หรือ 500 โยชน์ เรื่องปลาอานนท์กับแผ่นดินไหวมาจากตำนานการหนุนโลก ในพระราชนิพนธ์สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เรื่องนี้ถูกตีความไปจนกลายเป็นความเชื่อว่าปลาอานนท์นอนหนุนโลก และเมื่อปลาอานนท์พลิกตัวก็สะท้านไปจนแผ่นดินไหว ปกติปลาอานนท์จะนอนนิ่งสงบมีหน้าที่แบกโลกไว้ เมื่อปลานอนมานานก็อาจจะเกิดความเมื่อยจนขอพลิกตัวบ้าง เพื่อเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถที่ได้แบกโลกไว้ ก็เลยทำให้เกิดแผ่นดินไหว ภัยพิบัติเหนือผิวโลก ใต้พื้นโลก ลมฟ้าอากาศแปรปรวน ถึงแม้จะเป็นเพียงเรื่องเล่า แต่ก็ยังเหลือความเชื่อมาถึงปัจจุบัน ทั้งหมดเป็นชาดก ตำนาน เรื่องเล่า และความเชื่อ จริงๆ แผ่นดินไหวเกิดจากการเคลื่อนตัวของรอยเลื่อนใต้เปลือกโลก แต่ความเชื่อนี้ก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของมรดกทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจ แล้วทุกคนล่ะ เชื่อว่าปลาอานนท์มีอยู่จริงหรือไม่ คอมเมนต์บอกหน่อยเดี๋ยวจะรออ่าน สุดท้ายนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวในครั้งนี้ด้วยนะคะ
The colors.